โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จัดกิจกรรมให้เลือดให้รักกับวัฒนแพทย์ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 ภายในห้องรับรอง 3 โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางสาวพิมลมาศ ตันวิมล รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้นำสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ร่วมกับโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย จัดกิจกรรมให้เลือดให้รักกับวัฒนแพทย์ โดยมีนายแพทย์ภารดร โกมลดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย พร้อมด้วยนายสุกิจพลันชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนการแพทย์ นำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร่วมบริจาคเลือดในครั้งนี้ การออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เป็นโครงการบริจาคเลือดและอวัยวะ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 1,072 ยูนิต ตลอดปี 2567 นอกจากนี้การออกหน่วยรับบริจาคเลือด เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา สำหรับเลือดที่ได้รับบริจาคครั้งนี้เป็นจำนวน 54 ยูนิต รวมเลือดที่ได้ในครั้งนี้จำนวน 21,600 ซีซี เลือดที่ได้กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่บริจาคสำหรับช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย ซึ่งรอรับการรักษา และเลือดทั้งหมดจะเก็บสำรองไว้ยังธนาคารเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน